สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมาอ่านหนังสือคณิตศาสตร์นะคะ หนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก เล่มหนึ่ง ตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ฉบับปรับปรุง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษา ขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สถาบันส่งเสริม การสอนวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี กระทรวงศึกษาธิการ พิมพ์ครั้งที่หนึ่ง ปีที่พิมพ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียน เอ่อ โรงพิมพ์ สกค ลาดพร้าว เก้าสิบเก้าเจ็ดแปด ขีด หกหนึ่งหก ขีด สามหกสอง ขีด เก้าศูนย์หก ขีดเจ็ด จัดพิมพ์เป็นเบรลล์และจัดพิมพ์เป็นเบรลล์และทำสำเนาโดย ศูนย์เทคโนโลยีการศึกษาคนตาบอด มูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอด ในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สองหนึ่งสี่ หมู่สิบ ถนนมาริวัน ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น สี่ศูนย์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  โทร ศูนย์สี่สาม สองสามห้าสี่เก้าเก้า ต่อสิบห้า โทรสาร ศูนย์สี่สาม สี่เจ็ดศูนย์หนึ่งสองสอง อันดับการผลิต บี ที ซี หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ เล่มเร็วที่ สองทับห้า ค่ะสำหรับหนังสือเล่มนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ